ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมมาตอนนี้หนึ่งเกม The Respawnable อัปเดตนักเดินทางนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เปิดแล้ว มันมาเปิดตอนที่ตูลงคลิปไปแล้วครับ ก็ช่างมันครับก็ก่อนที่จะเริ่มนะครับ เริ่มคลิปนี้ผมขอพูดอะไรสักอย่างก่อนเดี๋ยวผมขอปรับไมค์แป๊บนึงนะครับ ปรับไมค์ก่อน แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าเกมจะมีอัปเดตนะครับ อัปเดตอะไรมาใหม่ก็ไม่รู้ เห็นมันมีขึ้นอยู่เมื่อกี้เนี่ย นะครับ คือผมจะบอกเกี่ยวกับเรื่อง ของกิจกรรมนะครับ คือตั้งแต่วันนี้นะครับ ผมจะลงคลิปตามปกตินะครับ แต่ว่าผมจะไม่ว่างมา ผม ลงคลิปมาแหละก็คือลงคลิปตามปกตินะฮะแต่จะลงน้อยบางในช่วงระยะ4วันนี้ครับ วันหนึ่งลงบ้าง วันหนึ่งไม่ลงนะครับ ลงวันเว้นวันบ้างนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยครับ เพราะผมมีงานนะครับ แล้วก็ผมต้องไปสอบด้วยนะครับ สอบ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ทำคลิปตามปกตินะครับ แล้วก็รู้สึกตาขวาจะกระตุกด้วย นะครับ เรามาดูกันว่า คือที่เห็นหน้าปกคลิปนี้นะครับ มันจะมี3ปืนแล้วก็อีกอันนึงคือเป็นรูปสัญลักษณ์ว่าอะไรที่หายไปนะครับ ที่ผมหมายถึง3ปืนนี้ก็คือปืนที่มีแดม status เท่ากันหมดเลย คือผมงงมากครับ เดี๋ยวก่อนอื่น ขอเช็คก่อนรู้สึกมันจะมีอัปเดตเมื่อกี้ว่ะ ดูก่อนนะมันมีอัปเดตอะไรมา ไม่มีนะ โอเค ดูก่อน ดูให้ชัวร์ก่อนนะครับ อาวุธ ก็คือในคลิปนี้จะเห็นใช่ไหมครับ มันมี3ปืน 1ปืนทหารผ่านศึก 2ปืนไรเฟิลจู่โจมไฮโซ แล้วก็3ปืนไรเฟิลจู่โจม A R I R อะไรไม่รู้ R A อะไรครับ ก็คือจะมี1ปืนทหารผ่านศึกนะครับ 2ปืนไรเฟิลจู่โจมไฮโซ และก็3นะครับ ปืนไรเฟิลจู่โจม R A K T นะครับ ก็ทำไมผมถึงตั้งคลิปเป็นเกี่ยวกับ3ปืนนี้ เพราะว่า3ปืนนี้นะครับ มันมี status เท่ากันหมดเลยครับ 1คือความเสียหาย3ขีด 2ระยะ3ขีดห้องแม่นยำ3ขีด คล่องตัว3ขีด เห็นไหม ไม่มีเกินเลย3ขีดหมดทุกช่อง แล้วเรามาดูอันบนบ้างครับ ดูนะ ปืนไรเฟิลจู่โจมไอปืนกลทหารผ่านศึกนะครับ3ขีดทุกช่อง ปืนไรเฟิลจู่โจมไฮโซ3ขีดทุกช่อง นะครับ ซึ่งมันจะคล้องจองกันตรงนี้นะครับ1คือปืนทหารผ่านศึกเนี่ย กับปืนไรเฟิลจู่โจม R R A T A เนี่ยเดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนวะ เนี่ยครับสองปืนนี่ครับมันจะมีความแรงเท่ากันเลย แต่แค่ต่างกันแค่ว่า magazine จะน้อยกว่า ปืนนี้จะยิงอยู่ประมาณไม่เกิน10นัดครับจะตาย ส่วนปืนนู้นยิงอยู่ที่ประมาณ10นัดถึง15นัดครับถึงจะตาย ก็มันก็ไม่เกี่ยวเลยครับ แต่ว่า2ปืนนี้จะมีความเสียหายที่เกือบเท่ากันนะครับเอาคือจะเท่ากันเลยเอาว่างั้นก็ได้ครับ ส่วนปืนไรเฟิลจู่โจมไฮโซเนี่ยครับมันเป็นปืนอะไรที่แบบ damage ลดน้อยมากครับแล้วก็ต้องยิงในระยะใกล้ด้วย ซึ่งถ้าเปรียบนะครับว่าปืนทหารผ่านศึกเนี่ยเหมือนกับปืนไรเฟิลจู่โจมRATA เนี่ย แล้วปืนไรเฟิลจู่โจมไฮโซเนี่ยมันจะเหมือนกับปืนอะไรครับเพราะ มันคงไม่ได้ทำมาแค่3ปืนหรอกมั้งที่ว่า status เท่ากันหมดเนี่ยมันจะต้องมีอีกปืนมันต้องมีอีกปืนหนึ่งครับผมว่านะปืนนินจาที่จะมาอีกใน วันอะไรวะ ในวันพฤหัสนี่ครับวันพฤหัสที่จะถึงเนี่ยผมว่าปืนนินจาต้องมี status 3ขีดทุกช่องเหมือนกันแน่เลยเนี่ยไอ้ปืนสีขาวๆเนี่ยครับไอ้ปืนสีขาวที่2อ่ะ นั่นแหละครับปืนนินจา ผมว่า 100% ครับ 100% เต็มเลยว่ามันต้อง status 3ขีดแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมหวังว่านะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเพราะ ผมค่อนข้างมั่นใจนะแต่ว่าถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรครับ โอเคเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเราจะเริ่มกันที่ปืนไรเฟิลจู่โจมคลาสสิกแบบที่ไม่ได้บวกอะไรเลยนะครับแบบที่ไม่ได้บวกวันนี้เราจะไม่บวกกันนะครับเราจะ <laughs> ไม่ใช่ดิไม่บวกความเสียหายไม่บวกอะไรทั้งสิ้นเนี่ยปืนเนี่ยผมว่าต้องมีความเสียหาย3ขีดทุกอันแน่ โอเคเราจะมาดูที่อย่างแรกครับระยะยิงถึงนู่นไหม ก็ยิงได้ไกลนะครับ โอเค ดูกันก่อน1ตัวยิงกี่นัดนะครับ1อ้าว2มาละ3 4ก็10นัดต่อ1ตัวนะครับก็อย่างที่ผมบอกเลยครับ เมื่อกี้นี้ผมเก็บเหรียญสีฟ้าดูนะครับมันคือบอกว่า ให้การป้องกันเรื่องความเสียหายจากอาวุธพลังนะครับก็คือให้ความแข็งแรงกับเราเพิ่มขึ้นนะครับ มันไม่ได้ให้เป็นเกราะหรอกมันให้เป็น เพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายให้อึดต้านระเบิดต้านกระสุนพวกเนี้ยได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนสีแดงผมอธิบายผิดครับมันจะต้องเป็นเพิ่มความเสียหายให้กับอาวุธนะครับไม่ใช่ เพิ่มเลือดผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็เนี่ยครับปืนเนี่ยยิงอยู่ไม่เกิน10นัดครับเนี่ย ดูดิ หรือไม่ก็มากสุดถึง10คือ15นัดต่อ1ตัวนะครับนั่นคือมากสุด แล้วนี่ก็เนี่ยครับปืนไรเฟิลจู่โจมเอ้ยปืนทหารผ่านศึกนะครับก็แรงมากเลยครับเนี่ยแรง แล้วก็ผมเห็นแล้วครับ มึงออกไปเลยนะออกไปเลย มึงมาทำไมเนี่ยเซิร์ฟมันกระตุก นะครับก็แรงอยู่นะครับแรงพอตัวเลยต่อไปคือปืนไรเฟิลจู่โจม ARTR ARTKT ผมอ่านผิด นะครับปะเราจะดูกันนะครับว่ามันเหมือนกันไหมผมว่า คือ2ปืนเนี่ย มันมี magazine ต่างกัน10นัดครับแล้วก็ ยังไงอ่ะปืนนี้จะยิงอยู่ที่ไม่เกิน10นัดเหมือนกันแต่ว่าจะแรงกว่านะครับแต่ว่าปืนนี้สามารถนับเป็นนัดได้ไม่เหมือนอันนั้นจะยิงทีละ2นัด ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 6 นัดตายครับต่อ1ตัวระยะไกลนะ 1 2 3 4 5 6 7นะครับ ไม่เกิน10นัดจริงๆนะครับต่อ1ตัว เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ถือว่าแรงมากเลยเนี่ย มันก็ความเสียหายใกล้เคียงแบบเหมือนกันเลยแหละครับ เหมือนกับปืนไรเฟิลจู่โจม ปืนไรเฟิลไอ้ปืนทหารผ่านศึกผมชอบเรียกชื่อผิด ปืนทหารผ่านศึกเนี่ยจะยิงทีละ2นัดครับ ส่วนปืนนี้จะยิงทีละนัด เพราะอะไรเขาถึงทำให้ปืนไรเฟิลจู่โจม ไอ้ปืนทหารผ่านศึกนี่ไม่ใช่ปืนไรเฟิลจู่โจม คือพูดถูกนะครับ ปืนไรเฟิลจู่โจม R A K T นี่ครับ มัน มี 30 นัดต่อ1 magazine นะครับ เลยยิง 1 ตัวอยู่ที่ไม่เกิน 10 นัดนะครับ ก็จะอยู่ที่ 7 นัดเป็นคือ 7 นัดคือมากสุดละมั้งเนี่ย 10 นัดคือมากสุดละมั้งครับ ที่ระยะไกล แล้วตรงนี้มันติดอะไรวะ ฮะ What เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นไหมครับ มันมีน่ะ มันคืออะไรอะ บั๊กครับ บั๊กแม่งเจ๋งสัตว์อะ แล้วมันเดินตามผมอะ เอาจะมาดูครับว่าถ้าเกิดมาจะเจอมันอยู่ไหม เดี๋ยว เนี่ย ไม่มี เมื่อกี้บั๊กหาอะไรวะ ตัวสีดำๆอะ แล้วก็ล่องหนด้วย เย็ดเค ผมเจอผี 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 ผมเจอผีครับ คือแบบ เฮ้ย อะไรวะเงาดำๆตรงพื้น ทุกคนครับ ไม่ว่าจะใส่ล่องหนหรือว่าทำอะไรก็ตามครับ มันจะมีเงาอยู่เสมอ แต่ว่าอันนี้คือมันมีเงาตัวที่ไม่มีร่าง มันล่องหนได้ไงครับ มันเป็นบั๊ก เฮ้ย รู้สึกจะชักเฮี้ยๆแล้วนะเกมนี้ นะครับ เอาง่ายก็คือปืนไรเฟิลจู่โจม R A K T เนี่ยครับ มันความเสียหายเท่ากันกับปืนไรเฟิลไอ้ปืนทหารผ่านศึกนะ เพราะอะไร ปืนทหารผ่านศึกมี 40 นัดต่อ1 magazine ครับ เพราะมันยิงออกทีละ2นัด ไม่มีการยิงออกทีละนัดครับ ยิงทีละ2นัดตลอดแหละ มันเลยกลายเป็นว่ามันสามารถยิงได้ ก็ยิงได้3ตัวต่อ1 magazine ก็คือ 40 นัด ยิงได้3ตัว ส่วนปืนไรเฟิลจู่โจม R A K T เนี่ยครับ มันมี 30 นัดต่อ1 magazine ยิงได้3ตัว ซึ่ง2ปืนนี้สามารถยิงได้3ตัวต่อ1 magazine ของปืนนั้น เท่ากันเหมือนหมดเลย แต่ไม่เหมือนกับปืนนี้ครับ ปืนนี้1 magazine ต่อ1ตัว แปลกกว่าเพื่อนเขาเลย แม่งเอ้ย damage ความเสียหายอะไรเท่ากันหมด แต่เสือก อันนี้เยอะกว่าเขาเลยนะครับ50 นัดต่อ1ตัว คือถ้าอยู่ระยะใกล้ก็ประมาณ25ตั้งแต่25นัดขึ้นไปหรือไม่ก็ลงมาเนี่ยครับ ส่วนถ้าอยู่ระยะไกลก็50นัดต่อ1 magazine เลยแหละ ไกลที่สุดของมันนะ ทำไมกูต้องเจอวิบแลดด้วยวะ ไอเย็ดเป็ด เดี๋ยวเปลี่ยนด่านนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวการรีวิวของเรามันจะล่มอีกแล้ว ผมชอบด่านกองบัญชาการมากเลยเนี่ย ศูนย์วิจัยอะไรก็ว่าไปเถอะ นะครับมาเริ่มใหม่เกิดที่เดิมด้วย โอเคเจ้าตัวนี้อีกละ โอ้ย วีคอนโซ ชื่อกับดารา โอเคนะครับ เราจะมาดูกันที่ระยะไกลนะครับ คือระยะไกลของปืนนี้ก็เคยเห็นกันแล้วใช่ไหมครับ1ตัวต่อ1 magazine เลยแหละ ส่วนระยะใกล้ก็ประมาณ25นัดนะครับ ติด หาก่อน กูใสอยู่ใส โอ้ยผมไปเล่นด่านพระราชวังดีกว่าครับ มันเห็นระยะไกลได้ง่ายกว่า ก็เปลี่ยนด่านไปมาเงี้ย ส่วนในพระราชวัง มา ลืมคำนึงครับว่าปืนนี้ต้องโชว์ระยะไกลนี่หว่า โอเค เราจะดูที่ระยะไกลกันนะครับ ต้องหาก่อน ระยะไกลที่สุดที่ปืนนี้สามารถยิงได้นะครับ ต้องหา ที่แบบมันถึงนะครับ โอเค ถึงตรงนั้นใช่ไหม ถึงจะระยะไกลครับ แต่ยังไงปืนนี้มันเป็นปืนที่เน้นยิงระยะใกล้แบบสัสๆเลยแหละ ดู1ตัวต่อ1 magazine นะครับ ถึงจะยิงพลาดยังไงก็1ตัวต่อ1 magazine อยู่ดีอ่ะ เนี่ยมันต้องอยู่เลยอะใกล้ๆไปชิดไปชิดเนี่ย ดูนะ เห็นไหมครับ ต้องไอ้นี่25 นัดเป็นขั้นต่ำครับ คือการที่เอาปืนเนี่ยไปยิงศัตรูในระยะใกล้เนี่ย คือถ้าเกิดว่า magazine ของคุณเนี่ยในปืนคุณกระสุนปืนของคุณเนี่ยมีไม่ถึง25นัดอย่ายิงครับ reload ก่อน แล้วค่อยยิง เข้าใจ แล้วก็ปัง ประมาณ1ตัวต่อ1 magazine จริงครับระยะไกล ปืนนี้คุณคิดว่ามันดีครับ จริงๆแล้วแม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าปืนนินจามาแรงประมาณเนี้ยบอกตรงว่ามันทำของห่วยออกมา แต่ว่าถ้าใส่บวกความเสียหายให้เนี่ย คือบอกตรงว่าปืนแม่งแรงสัสๆเลยแหละ อีเวนต์นี้มีดีอย่างหนึ่งครับ คือมันมีดีตรงที่ว่าเพิ่ม speed ให้ แล้วก็เพิ่มความเสียหายให้กับปืน นี่แหละ เมื่อกี้1ตัว40นัดถ้า1 magazine โอ้พระเจ้า โอ้ยปืนนี้มันจะแดกกระสุนเยอะไปนะ แต่มันลั่นไวชิบหายเลยนะครับ ลั่นไวแบบมากๆอ่ะ โอเค มีปืนหนึ่งที่เหมือนกับปืนนี้นะ ก็คือปืนกีตาร์ ปืนกีตาร์ไฟฟ้าแหละ เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวเรายิงตัวนี้สักนิดนึงแล้วกันนะครับ มา เนี่ยแหละครับ ประมาณเนี้ย แล้วก็แค่เก็บ speed สัสๆแล้วก็มาจอปัง หลังจากนั้นแล้วก็ ไปเก็บ speed แล้วก็ปั๊บป๊าดปัง แล้วก็ออกนะครับ อยากอยู่นาน โอเค อีกปืนนึงที่เหมือนกับปืนนี้ก็คือปืนกีตาร์ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวหาก่อน นี่ครับ ผมไม่สามารถติดอาวุธได้นะครับ เพราะ ตะคริวกิน โอ้ ตาย เดี๋ยวหาชุดเลพาคอนก่อน เพราะว่าปืนหายอะมันบั๊กเกม เดี๋ยวผมจะรอเอารางวัลอยู่เนี่ย จะได้ปืนกีตาร์กลับคืน นี่นะครับ นี่ผมจะแต่งแบบที่ไม่บวกอย่างที่บอกนั่นแหละ เดี๋ยวหาก่อน ขา ตัว แล้วก็ขอเตือนอะไรไว้อย่างหนึ่งครับ สำหรับคนที่ เป็นบั๊กเหมือนผมอะคือแบบไม่มีปืน คือแบบสมมติว่าถ้าเกิดว่าเอางี้ มาที่ชุดรวมดิ สมมุติถ้าเกิดว่าในอาวุธของคุณ เกิดเป็นว่าปืนไฟหายเงี้ย ปืนไฟในชุดคอมมานโดไฟหายนะครับ แล้วคุณมาติดอาวุธคอมมานโดไฟ แต่ว่าปืนมันยังอยู่ ที่จริงปืนมันไม่หายครับ มันแค่บั๊กทำให้เราไม่เห็น แล้วก็ไม่สามารถใช้งานมันได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาติดที่คอมมานโดไฟ มันจะกลับมาเหมือนเดิมครับ แต่ว่าอาวุธอะมันจะไม่กลับมานะ คุณต้องแก้ ต้อง save ไฟล์ไว้อะ save ไฟล์ไว้ใน ES ไฟล์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเอาด่านไกลๆ แต่ปืนกีตาร์นะครับ ความเสียหายมันจะเยอะกว่านะครับ จะแรงกว่าปืนไรเฟิลจู่โจมไฮโซนะครับ ดู เสียงเหมือนกันนะครับ ปืนนี้ reload ไว reload ก็เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ระยะการลั่นนี่ก็เท่ากันเป๊ะเลย ระยะลั่นเท่ากัน ความไวเท่ากัน อะไรเท่ากันเนี่ยนะครับ ก็หลายอย่าง งั้นผมดูก่อนละกัน ปืนนี้ครับ ที่มี3ขีดนะ ก็จะมีแค่ระยะครับที่3ขีด ส่วนความเสียหายจะ4ขีด คือจะแรงกว่าปืนไฮโซนิดนึงนะครับ แล้วก็ความแม่นยำจะสูงกว่า คือมันจะไม่ส่าย ปืนนี้จะไม่ส่ายนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือปืนไฮโซนี่มันโคตรส่ายเลย ส่วนความคล่องตัวจะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นควรใส่ชุดที่มีความไวตั้งแต่7ขึ้นไปนะครับ คือ7ขีดก็คือโอเคแล้วสำหรับการใช้ปืนนี้ แล้วก็ระยะนี่บอกตรงว่าไกลครับ แล้วก็ ไม่เปลืองแมกกาซีนด้วย แล้วก็มีเพลงให้ฟังตอน reload กระสุนด้วย นะครับ แล้วก็เสียงปืนเนี่ย เสียงเวลาเราลั่นปืนเนี่ย ยิงเนี่ย เสียงเหมือนกันเป๊ะ ปืนนี้มีข้อแตกต่างกับปืนนั้นแค่2อย่างครับ 1คือมันเป็นกีตาร์ 2นะครับ คือ มันมีเสียงตอนเวลา reload นั่นแหละ ปราม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ คือปืนนี้ยิงได้4ตัวต่อ1 magazine นะครับ คือ100นัดยิงได้4ตัวนะครับ ประมาณ30นัดมั้งต่อ1ตัวหรือเปล่า เราจะดูนะครับ ผมจะไม่ reload นะครับ มันจะยิงได้สักกี่ตัว ตัวที่2ครับ ขึ้นอยู่กับระยะนะครับ2ตัวละ ถ้าเกิดระยะไกลเกินไปก็อยู่ที่3ตัวแหละครับ ก็ผมฆ่าได้3ตัวนะ reload ไวครับ เพราะฉะนั้นสามารถ reload รัวๆได้เลยนะครับ ก็ลั่นไวๆได้เลย เพราะว่าไม่ต้องกลัวครับว่า magazine จะหมดง่ายๆเพราะมันมีตั้ง100นัด ก็พอๆกับ minigun เลยมั้งเนี่ย มาถึงที่แล้วก็ยิงกระหน่ำ แล้วก็จะมีปืนหนึ่งครับที่เหมาะกับการใช้ไปลั่นชาวบ้านครับ แบบถ้าเกิดเราไม่มี minigun นั้น แต่เรามีปืนกลที่มันรัวๆ แต่เราสมมติถ้าเราไม่มีปืนไฮโซ ไม่มีปืน กีตาร์เราไม่มีปืนไฮโซ ไม่มีปืนกีตาร์ไม่มีปืนไรเฟิลจู่โจม RAKT นะครับ หรือว่าไม่มีปืนทหารผ่านศึกเนี่ย แล้วเรามีเคมเลเนี่ย เราเอาเคมเลไปเลย เพราะไม่ก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีนึงครับ เกี่ยวกับปืนเคมเลนกับปืนกีตาร์เนี่ย เพราะว่า2ปืนนี้มัน damage เท่ากันหมดเลยนะครับ แต่ผมจะขอยังไม่เอาเคมเลนออกมาเล่นละกันนะ จะเอาเป็นรอบหน้านะครับ แต่กีตาร์ก็เห็นกันไปแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปเล่นกันสักนิดสักหน่อยนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกอีกอย่างนึงครับ คือปืนเคมเลนมันเหมือนกับปืนพกพลังงานคู่ คือมันเหมือนกัน จะให้พูดไงดีอ่ะ มันเหมือนกับการที่ คิดดูนะครับ ปืนพกพลังงานคู่เป็นอาวุธคู่นะครับ คิดตามผมนะ ปืนเคมเลนเป็นอาวุธพลังงาน แต่เป็นพลังงานเดี่ยว ปืน minigun เป็นปืนกลใหญ่ แต่เป็นปืนเดี่ยวนะครับ ส่วนปืน JP Break เป็นอาวุธเป็นปืนกลคู่ คือ DL เขาพัฒนาอย่างนี้ครับ minigun เปลี่ยนจาก minigun ที่ถือแบบหนักๆเนี่ย minigun ที่เขาถือหนักๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเอาก่อน นี่เอ้ย เปลี่ยนจาก minigun ที่ถือหนักๆครับ ให้กลายเป็นปืน JP Break ขนาดคู่ แบบที่เราสามารถวิ่งได้ไวกว่า minigun ส่วนปืนพกพลังงานคู่เนี่ย ก็จะดัดแปลงมาจากปืน ปืนเคมเลนที่ยิงเป็นลูกอาวุธพลังงานนะครับ ดัดแปลงมันให้กลายมาเป็น ปืนพกพลังงานคู่ นี่คือการพัฒนาอาวุธของ DL เขาแบบ เจริญมากเลยครับ จริงๆ คือถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูรอบหน้าแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับ งานนี้เดี๋ยวผมขอไปเล่นแล้วกัน มีใช้อาวุธพลังงานก็ต้องใส่เป็นเสื้อพลังงานนะครับ เดี๋ยวหาก่อน ขาวเป็นเทาๆ ไปเล่นกัน หัวกระต่ายที่ผมชอบมากเลยเนี่ย ให้ความว่องไว7 แล้วก็สิ่งที่ผมรอก็แน่นอนครับ ปืนลูกซองล่าสัตว์ อีเวนต์นะอาทิตย์หน้าก็จะเป็นอีก2วันเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีนินจามาละ ด่านอ่าวเยือกแข็ง นี่ ไปเล่นกัน ปึ๊บ ทวาบแป๊บแป๊บไม่มี อ้าวไอเย็ดเผ็ดเฮ้ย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 แม่งมีคนใช้ปืนกลว่ะ วับ รีโหลดฟิงควงอย่างเท่ เงอะ โอ้โหค่าศูนย์ใต้ศูนย์ อ้าว รอ เดี๋ยวผมจะทำการเปรียบเทียบครับระหว่างปืนที่มันเหมือนกันแต่ว่าไม่มีคนรู้นะครับมันคือมันออกจะสังเกตได้ง่ายแต่มันเฮ้ยเดี๋ยวชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเพิ่งนึกอะไรออกครับในส่วนของอาวุธ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่ตลก ปืนกลคู่ไห้ ไม่ตลก คุณผู้ชมครับเกิดเอาเรื่องชิบหายควายทอดแล้วล่ะ ปืนไห้ ปืนกลคู่ไห้ไอชิบหายเอ้ย แม่งหายได้ไงวะ ลืมสังเกตเลยว่ะ ช่างเหอะเดี๋ยวให้บาตีแกคืนให้ เพราะฉะนั้นก็ โอ้งั้นเอาแค่นี้กันว่าจะไปเล่นออนไลน์ไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ว่าจะไปเล่นแต่ก็ไม่ได้เล่น นะก็วันนี้ผมมารีวิวสามปืนที่มี status การใช้งานเหมือนกันนะครับคือ3ขีดหมดเลยและก็ผมเดาว่านะครับแค่เดาเฉยๆนะครับคือผมก็น่าจะฟันธงได้เลยมั้งว่าปืนไรเฟิลจู่โจมปืนไม่ใช่ดิปืนนินจาที่จะมาอีก2วันเนี่ย มันจะ มี status 3ขีดเท่ากันหมดเลยหรือไม่นะครับ ก็ต้องมารอดูนะครับสำหรับวันนี้รายการ DEAD IN GAMER ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็ ผมก็อย่าลืมนะครับว่าผมจะแจกผมจะกลับมารีของให้ตั้งแต่วันที่ 20 นะครับ คือวันที่ 20 ผมจะสำหรับคนที่ได้รางวัลในกิจกรรมเนี่ย 7 คนเนี่ย ผมจะรีให้วันนั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ผมไม่ว่างรีนะครับ แล้วก็ต้องไปสอบด้วยต้องอ่านหนังสือด้วย เพราะฉะนั้นก็สำหรับวันนี้รายการ DEAD IN GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you ไปสักควายตายกันหน่อยนะครับ